If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ของผมทุกคนด้วยนะครับ ข่าวช่วงเย็นข่าวแรกของวันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับกาเบรียลนะครับ Daily Telegraph รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลใกล้คว้าตัวกาเบรียลมาเกาเยส ปราการหลังจากลิววัย 22 ปี มาเสริมแนวรับของทีมในซีซั่นหน้า หลังจากบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว เช่นเดียวกับเดอะไทม์ที่รายงานตรงกันว่าอาร์เซนอลใกล้ที่จะได้ตัวกาเบรียลหลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว และการเจรจาเรื่องค่าตัวกับต้นสังกัดนักเตะก็คืบหน้าไปมาก อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลจำเป็นต้องการโละเซนเตอร์ชุดปัจจุบันบางคนออกไปจากทีม เนื่องจากเวลานี้พวกเขามีเซนเตอร์แบ็ก7คนในทีม นักเตะอย่างร็อบโฮลดิ้ง คาลัมแชมเบอร์ และโซกราติส ปาปาสโทปูลอส มีโอกาสที่จะถูกปล่อยออกจากทีม สื่อท้องถิ่นของเมืองลิว รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยังคงเป็นเต็งจ๋าที่จะได้ตัวกาเบรียลไปร่วมทีม แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆเกิดขึ้น สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าสโมสรลิวได้เปิดเผยว่ามี 3 สโมสรที่ยื่นข้อเสนอซื้อตัวกาเบรียลมาเกาเยส ตามที่ลิวได้ตั้งเอาไว้ ซึ่งเชื่อกันว่าจะมีอาร์เซนอล นาโปลี และเอเวอร์ตัน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะว่าจะย้ายไปเล่นกับทีมไหน พ่อของกาเบรียลได้มากดไลค์รูปตัดต่อของลูกชายในชุดของอาร์เซนอลทางอินสตาแกรมของ AFTV Daily Telegraph รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับปีแอร์อเมริกโอบามยองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะจะต่อสัญญายาวกับทีมไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2023 และรับค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ESPN รายงานข่าวว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโอบามยองกับอาร์เซนอลจบเรียบร้อยแล้ว และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อตัวนักเตะเดินทางกลับมาจากการพักร้อนช่วงปิดซีซั่น ฟาบิซิโอ โรมาโน นักข่าวดังชาวอิตาเลียน อัปเดตความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลว่าปีแอร์อเมริกโอบามยองกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลเร็วๆนี้ กาเบรียลมาเกาเยสจะตัดสินใจเลือกสโมสรใหม่ในวันพรุ่งนี้ แอตเลติโกมาดริดต้องการค่าตัวโทมัสปาเต 50 ล้านยูโร เป็นทางเดียวที่พวกเขาจะขายนักเตะออกจากทีม สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังมีการพูดคุยกับเรอัลมาดริดในความพยายามที่จะยืมตัวดานี่เซบยอสมาใช้งานต่อในซีซั่นหน้า เนื่องจากอาร์เตต้าต้องการเก็บนักเตะเอาไว้ เช่นเดียวกับนักเตะเองก็อยากเล่นให้อาร์เซนอล อย่างไรก็ตามเบื้องต้นทางนักเตะก็จะเดินทางกลับไปเข้าแคมป์ปรีซีซั่นกับทีมราชันชุดขาว แต่การเจรจาก็จะทำควบคู่ไปด้วย สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่ายูเวนตุสทีมแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้มีการติดต่อเบื้องต้นกับอาร์เซนอลและตัวแทนของอเลซองเดลากาเซตแล้วสกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องมีการปล่อยนักเตะทีมชุดปัจจุบันออกไปหลายคน เพื่อให้มิเกลอาร์เตต้ามีเงินสำหรับการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ มาติโอเกนดูซี่ อเลซองเดลากาเซต ลูคัสตอเลล่า โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ เมเลนาย และโคลาซินัส เป็นชื่อที่สโมสรพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่น แอตแลนติก UK รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเซ็นสัญญาทีมอาคิโนล่ากองกลางวัย 19 ปีจากสโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์โดยทางอาคิโนล่าประทับใจทีมวิเคราะห์ของสโมสรอาร์เซนอลมาก พวกเขาเซ็นสัญญาโดยไม่มีการทดสอบฝีเท้า และมีสไตล์ดุดันที่ไม่มีในแดนกลางของทีม อาร์เซนอลปล่อยแมตต์สมิธมิดฟิลด์ดาวรุ่งให้สวินดอนยืมตัว สวินดอนทาวน์น้องใหม่ในศึกลีกวัน บรรลุข้อตกลงคว้าตัวแมตต์สมิธมิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย 19 ปีจากอาร์เซนอลภายใต้สัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลโพโดนสกี้ยันโอซิลไม่ใช่นักฟุตบอลที่ห่วยแตก ลูคัสโปโดนสกี้อดีตกองหน้าทีมอาร์เซนอลยืนยันหนักแน่นว่าเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างเมซุตโอซิลไม่ใช่นักฟุตบอลประเภทห่วยแตกอย่างที่โดนวิจารณ์หนักมากในระยะหลัง เพราะผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาเยอะมากจนเกินพอแล้ว เมซุตโอซิลเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากพอจะช่วยสนับสนุนให้โค้ชคนหนึ่งประสบความสำเร็จในอาชีพการงานได้เลยนะ แต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างทำให้เขาไม่มีโอกาสลงเล่นให้ทีมอาร์เซนอลโพดี้กล่าวกับเดอะแอตแลนติก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดีลกับผู้จัดการทีมหรือฝ่ายบริหารสโมสรไว้ยังไงบ้าง เพราะถึงแม้เราจะสนิทกัน แต่ผมไม่คิดถามเรื่องพวกนี้จากโอซิลเลย เพราะมันคือเรื่องส่วนตัวระหว่างนักเตะกับเอเย่น อย่างไรก็ตามเขาเป็นนักเตะระดับโลก มีคาแรคเตอร์ยอดเยี่ยม ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ฉะนั้นจึงไม่ใช่ไอ้ห่วยแตก อย่างที่ใครหลายคนกลด่ากัน อยู่ในช่วง 1-2 ปีหลัง แถมทางโอซิลไม่เคยแก้ตัว ไม่เคยพูดให้ร้ายสโมสร ออกสื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือเรื่องที่ผมเสียดายแทนทุกฝ่ายจากใจจริง ไรฟันธงวิลเลียนคือสุดยอดดิวแม้อายุมากแล้วก็ตาม เอียนไรท์ตำนานดาวยิงทีมอาร์เซนอลยืนยันว่าถึงแม้วิลเลียนจะอายุมากแล้ว แต่ก็ถือเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของมิเกลอาร์เตต้าและจะเป็นประโยชน์ต่อทัพปืนใหญ่ในหลายๆด้านแน่นอน ผมได้ยินแฟนบอลวิจารณ์กันสนุกปากว่าวิลเลียนแก่เกินไปสำหรับอาร์เซนอลเพราะวัฒนธรรมของสโมสรเราคือเน้นใช้งานผู้เล่นอายุน้อยๆเป็นหลัก แต่ผมอยากขอให้ทุกคนใจเย็นๆและเชื่อมั่นในตัวอาร์เตต้าไรท์กล่าวผ่าน YouTube ช่องของตัวเอง แน่นอนว่าด้วยวัยขนาดนี้แล้ว วิลเลียนจะอยู่เล่นกับเราอีกไม่นานนักหรอกแต่พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากจริงๆแถมสถานการณ์ยากๆหลังจากวิกฤตเชื้อระบาดยังทำให้ต้องประหยัดเงินหนักเข้าไปอีกฉะนั้นการได้นักเตะที่เก่งมากประสบความสำเร็จมามากไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวแถมฟรีอีกต่างหากจึงเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับเราและความเก๋าของวิลเลียนจะช่วยให้เหล่าแข้งอายุน้อยๆได้เรียนรู้แต่สิ่งดีๆมากมายจนนับไม่ถ้วน นั่นคือเหตุผลที่ผมยกย่องในดีลนี้คือเจ๋งสุดๆสำหรับอาร์เซนอลอย่างแท้จริง เวนเกอร์เสนอตัวคุมดัตช์ต่อจากคูมัน อาร์แซนเวนเกอร์เสนอตัวรับงานคุมทีมชาติฮอลแลนด์ต่อจากโรนัลด์คูมันที่กำลังจะย้ายไปทำหน้าที่กุนซือบาร์เซโลนาตามรายงานจากฟ็อกซ์สปอร์ต กุนซือชาวฝรั่งเศสวัย 70 ปี ไม่ได้ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามนับตั้งแต่ปี 2018 หรือนับตั้งแต่ประกาศแยกทางกับอาร์เซนอลสโมสรที่เขาคุมทีมมายาวนานกว่า 22 ปี โดยตอนนี้เวนเกอร์รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลนานาชาติให้กับฟีฟ่าแต่ล่าสุดยานยอตฟานการเจเลนผู้สื่อข่าวของ Fox Sport เผยว่าเวนเกอร์ได้เสนอตัวไปยังสมาคมฟุตบอลฮอลแลนด์เพื่อขอทำหน้าที่คุมทีมต่อจากคูมันที่กำลังจะโยกไปคุมทีมอาซูกาน่าในเร็วๆนี้ โดยในรายงานระบุว่าอยู่ที่ทางสมาคมฟุตบอลดัตช์ว่าจะพิจารณาคำขอของเวนเกอร์หรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมากุนซือชาวฝรั่งเศส ถือเป็นหนึ่งในกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอล หลังจากพาปืนใหญ่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย และ FA คัพ 7 สมัย และที่สำคัญเขามีชื่อเสียงกับการทำงานร่วมกับแข้งอายุน้อยตลอดช่วงการคุมทีมของเขา ถือเป็นรายงานที่น่าสนใจเพราะหากฮอลแลนด์เลือกใช้ประสบการณ์ของเวนเกอร์จริงๆกุนซือวัย 70 ปีก็จะทำหน้าที่คุมอัศวินสีส้มลงเล่นศึกยูโรรอบสุดท้ายกลางปี 2021